ตัวนี้เป็นไผ่ดำเลื้อยอะครับไผ่ดำเลื้อยนี่ได้มาจากเชียงใหม่ บ่บอกแหล่งที่มาแล้วกันเป็นไผ่ที่หายาก ไผ่ดำเลื้อยนี่มันจะมีตัวตัวเนี้ยมันจะเป็นมือจับเวลาเขาดึงขึ้นมาเนี่ย เวลาเขาดึงเนี่ย เป็นไผ่เป็นไผ่หายากไผ่ดำเลื้อย นี่เป็นไผ่ดำเลื้อยเหมาะสำหรับคนมีเงินปลูกอะครับ ปลูกประดับ ผมเอามาฝากไว้กับต้น เนี่ยครับ ต้นบักหมาก เดี๋ยวเดี๋ยวสิขยายพันธุ์เข้าไปข้างใน นี่เป็นไผ่ดำเลื้อย กิ่งเขาสิเลื่อยออกไปอะครับ นี่กิ่งเขาสิเลื่อยออกไป เอาต่อไปผมจะพาไปเบิ้งไผ่ดำญี่ปุ่น